บทที่ 872 นี่เป็นไปได้ยังไง หลังจากนั้นไม่นานแวงฮูก็กลับมามีสติสัมปชัญญะ ตัวสั่นและขยี้ตาอย่างแรงไม่มีใครรู้ว่าจางยูอันทรงพลังแค่ไหนแต่ยิ่งเขารู้ชัดเจนเท่าไหร่เขาตกใจ ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขากลืนน้ำลายเต็มปากดวงตาของพวกเขายังคงเต็มไปด้วยความไม่เชื่อจางยูอานบนพื้นยังคงจับแขนที่หักของเขาและกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด Jiang Feng ซูหยูซีไม่รู้จักจางหยวนแต่เมื่อเธอเห็น Jiang Feng ชกแขนข้างหนึ่งของเขาเธอก็ไม่ได้ที่จะแสดงความตกใจในดวงตาของเธอแต่เธอจะทำอย่างไรต่อไป ซูหยูซียิ่งกลัวมากขึ้นไปอีก คุณกลัวอะไรเขาอยู่คนเดียวแม้ว่าเขาจะสามารถต่อสู้อีกครั้งได้แล้วอะไรล่ะมาฆ่าเขาด้วยกันเถอะ หลังจากตกตะลึงหวังหูก็ก้าวถอยหลังอย่างสั่นเทาจากนั้นมองไปที่ผู้คนรอบตัวเขาและไม่สามารถช่วยไม่ได้แต่รู้สึกกล้าหาญจ้วงยิ่งเขาคิดถึงเรื่องนี้เขาก็ยิ่งโกรธและยิ่งเขาคิดถึงเรื่องนี้ เขาก็ยิ่งโกรธพวกเขานำคนจำนวนมากมาเพื่อฆ่าขยะแต่ขยะยังปลอดภัยแต่พวกเขาสูญเสียคนไปมากมาย ถ้าเขาไม่ฆ่าขยะนี้ในวันนี้หวังหูเขาจะไปไหนมาไหนในเมืองจงหยวนในอนาคตได้อย่างไร ขยะนี้จะต้องตายในวันนี้ ความโกรธและเจตนาฆ่าฟันในใจของแวงฮูถึงจุดสูงสุดในทันทีใช่เขาอยู่คนเดียวเอาเลยฆ่าเขา จู่ๆลูกน้องของแวงฮูก็กลับมาเมื่อพวกเขาได้ยินความกล้าหาญและใบหน้าของพวกเขาก็ดุร้ายเช่นกันพวกเขาอยู่ในเซ็นทรัลเพลนซิตี้มาหลายปีแล้วไม่มีความเป็นปรปักษ์ในเขายัง ที่สำคัญที่สุด Jiang Feng อยู่คนเดียวแต่ละคนก็เพียงพอที่จะเอาชนะ Jiang Feng เป็นชิ้นๆไป บราเดอร์หูคำรามอย่างดุร้ายจากนั้นพวกมันทั้งหมดก็รุมกันเจตนาฆ่าฟันและความเป็นศัตรูปะทุขึ้นและในขณะนี้พวกมันคำรามด้วยออร่าที่น่าสะพรึงกลัวพวกมันพุ่งเข้ามาราวกับกระแสน้ำเชี่ยว ร่างกายของซูยุกซี่สั่นอย่างรุนแรงและจิตใจของเธอก็ว่างเปล่าอีกครั้งความตกใจและความกลัวที่เธอเผชิญมาทั้งชีวิตยังไม่เพิ่มขึ้นเท่าทุกวันนี้ ในสถานการณ์เช่นนี้ความฉลาดอันล้ำเลิศของเธอดูเหมือนจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยในขณะนี้วันนี้คุณจะตายที่นี่จริงๆเหรอ บูม คชาชา อย่างไรก็ตามในขณะที่เธอเฉยชาปากของ Jiang Feng ก็แสดงการเสียดสีอย่างเย็นชาและในวินาทีต่อมา Jiang Feng ก็ขยับตัวทันทีและเขาก็พุ่งเข้าใส่กระแสน้ำที่รุนแรงราวกับภาพลวงตา ทันทีที่ Jiang Feng ปะทะกับฝูงชนเลือดก็กระเซ็นในบรรดา3คนที่พุ่งไปข้างหน้ามี2คนล้มลงอย่างน่าประทับใจและจมูกของคนที่3ก็ทรุดลงอย่างน่าสยดสยองดูเหมือนว่ากระดูกจมูกทั้งหมดจะแตกเป็นผง หลายคนไม่ตอบสนองเลยแม้แต่น้อยและในวินาทีต่อมา Jiang Feng ก็พุ่งเข้าไปในฝูงชนอายา คำรามชั้นขาของฉัน ร่างของ Jiang Feng แวบผ่านเหมือนภาพติดตาและสถานที่ที่ Jiang Feng ฉายแสงนั้นเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องและฝนเลือดผู้คนที่สัมผัสเครื่องลายครามเกือบจะดูเหมือนว่าจะถูกเก็บเกี่ยวเช่นเดียวกับต้นหอม พวกเขาทั้งหมดล้มลงกรีดร้อง ล้ม10คนในก้าวเดียวและแม่น้ำเลือดใน19หลังจากเอาชนะฝนตกหนักด้วยตัวเองออร่ารุนแรงที่ซ่อนอยู่ในตัวของ Jiang Feng ก็แตกออกอย่างสมบูรณ์ในขณะนี้และฝูงชนก็กลายเป็นชิ้นส่วนของไฟชำระในพริบตา7 วินาที Jiang Feng หยุดและยืนอยู่หน้าแวงฮูที่เพิ่งยกท่อเหล็ก มีพื้นดินผืนหนึ่งวางอยู่และเสียงคร่ำครวญดังก้องเข้าไปในหูของแวงฮูราวกับเสียงจากนรกและร่างกายของแวงฮูดูเหมือนจะตกลงสู่เหวอันเย็นยะเยือก พวกอันธพาลที่ยังคงยืนอยู่ข้างหลังเขาก็สั่นสะท้านเช่นกันความกล้าที่พวกเขาเพิ่งเรียกขึ้นมาได้หายไปในขณะนี้ใจสั่นกลัวหนาว ในขณะนี้พวกเขามองไปที่ Jiang Feng ไม่ใช่ราวกับว่าพวกเขากำลังมองไปที่คนแต่ราวกับว่าพวกเขากำลังมองไปที่ปีศาจใน7 วินาทีทุกคนก็กลัวจนปัญญาพวกเขารู้สึกเหมือนตกจากสวรรค์สู่นรกภายใน7 วินาที ปึก กางเกงของแวงฮูเปียกโชกไปแล้วและแวงฮูก็กลัวที่จะฉี่อีกครั้งไม่เพียงแค่นั้นเขามองไปที่ Jiang Feng ที่ยืนอยู่ข้างหน้าเขาและมองเขาอย่างสงบและเขายังรู้สึกว่าเขากลายเป็นคนตายไปแล้วบุคคล ขาของเขาอ่อนลงและคุกเข่าลงบนพื้นต่อหน้าทุกคนเขาคุกเข่าลงและผู้ใต้บังคับบัญชา2-3 คนที่ยังคงยืนอยู่ข้างหลังเขาก็คุกเข่าลงทีละคน ตอนที่ 873 ไม่อยากฆ่าฉันฉันผิดไปแล้วตบหวังหูตบหน้าเขาอย่างรุนแรงแขนข้าเหมือนกระเทียมศีรษะของเขากระแทกกับยางมะตอยและเขาถึงกับเลือดออกลำไส้ของแวงฮูกลายเป็นสีเขียว เมื่อเห็นสิ่งนี้ผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งหมดที่อยู่ข้างหลังเขาต่างก็คุกเข่าและร้องขอความเมตตาในช่วงเวลา7 วินาทีนั้นพวกเขาหวาดกลัวอย่างมากพวกเขาทำร้ายคนแบบไหนกัน ไม่นี่ไม่ใช่บุคคลแต่เป็นปีศาจ ครกอาฉันจะชดใช้ให้คุณดวงตาของแวงฮูแข็งกร้าวด้วยความกลัวสุดขีดเขากัดฟันและหยิบกริชออกมาและตัดนิ้วก้อยของเขาในที่สาธารณะกรีดร้องเพื่อชดใช้ Jiang Feng ซูอยู่ซีที่งุนงงตกตะลึงอีกครั้งในเวลานี้ดวงตาที่สวยงามของเธอเบิกกว้างเธอมองไปที่ Jiang Feng ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความไม่เชื่ออย่างไม่มีที่สิ้นสุด Jiang Feng ไม่เพียงแต่มีไพ่มังกรเท่านั้นแต่ความแข็งแกร่งของเขาเองยังน่ากลัวขนาดนั้นเลยหรือ Jiang Feng คือใครพาคนของคุณไปและหลงทาง Jiang Feng ไม่ต้องการฆ่าคนในเมืองจงยวนเช่นกันเขามองไปที่แวงฮูและคนอื่นๆอย่างเย็นชาโดยไม่พูดอะไรสักคำจากนั้นหันกลับมาและเดินไปหาซูยุกซี่ รถเสียฉันเกรงว่าวันนี้คุณจะไม่อยากกินอาหารฉันจะเรียกรถมารับคุณกลับบ้านก่อน Jiang Feng มองไปที่ซูอยู่ซีที่ซีโดเซียวและพูดอย่างใจเย็น1 ชั่วโมงต่อมา Jiang Feng ได้เรียกรถมารับซูยุกซี่กลับบ้านจากนั้นเขาก็โทรหาจินชิเฮาอีกครั้งและลากรถกลับไปที่ตัวแทนจำหน่ายชวัดเฉวียนขณะที่ Jiang Feng จัดการกับทุกอย่างเสร็จสิ้นโทรศัพท์ในกระเป๋าของเขาก็ดังขึ้นหมายเลขที่ไม่รู้จัก Jiang Feng รู้สึกงงงวยเล็กน้อยจากนั้นเขาก็ไม่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ Jiang Feng เสียงที่ค่อนข้างไม่แน่ใจดังมาจากโทรศัพท์และเสียงนั้นค่อนข้างคุ้นเคยฉันชื่อ Jiang Feng คุณใช่ไหม Jiang Feng กล่าว เป็นคุณจริงๆเหรอฉันคิดว่าเบอร์มือถือที่หัวหน้าหน่วยให้ฉันเป็นของปลอมฉันชื่อสร้างกวนฮุยฉันไม่ได้เจอคุณมา3 ปีแล้วเพื่อนร่วมชั้นเก่าของฉันคุณจะไม่ลืมฉันเลยใช่ไหมเสียงในโทรศัพท์มือถือขี้เล่น สร้างกวนฮุย นั่นคุณเหรอ เจียงเฟิงงอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงแต่ก็รู้สึกอบอุ่นในหัวใจของเขา ในตอนแรกเขาทำงานเป็นคนทำความสะอาดที่เซ็นทรัลเพลนยูนิเวอร์ซิตี้เพื่อหาเงินและในขณะเดียวกันก็เข้าเรียนไปด้วยชางกวนฮุยเป็นคนเดียวที่ยกย่องเขาเป็นเพื่อนในหมู่เพื่อนร่วมชั้นที่เยาะเย้ยและดูถูกเขา ในช่วงปีที่มืดมนและหนาวเย็นที่สุดเจียงเฟิงไม่เคยลืมร่างที่อ่อนเยาว์นั้น นึกว่าจะลืมซะแล้วเมื่อก่อนไม่มาถ่ายรูปรับปริญญาด้วยซ้ำคิดว่าหายแล้วแต่ตามหาตั้งนานก็ไม่เจอ เสียงขี้เล่นนั่นดูเหมือนไม่พอใจเล็กน้อยไม่มาถ่ายรูปเหรอเจียงเฟิงจำได้ว่าแม่ของเขากำลังจะตายในตอนนั้นและความขมขื่นก็วาบขึ้นที่มุมปากของเขา ฉันยังมีสิ่งที่ต้องทำที่นี่พรุ่งนี้คุณต้องไปที่งานรวมรุ่นของเรา สถานที่นัดพบคือที่โรงเรียนของเราและฉันจะรอคุณที่โรงเรียนชางกวนฮุยและเจียงเฟิงคุยกันอีก 2-3 คำราวกับว่าเธอมีบางอย่างต้องทำต้องวางหูโทรศัพท์ ในเวลาเดียวกันโรงแรมหลงห่าวนายน้อยลิวจัดการทุกอย่างแล้วพรุ่งนี้ขยะนั่นจะถูกทำลายต่อหน้าเพื่อนร่วมชั้นทุกคน เสียงประจบสอพลอดังมาจากโทรศัพท์และมันก็มาอย่างรวดเร็ว ลิวควิ่งเฟงมองไปที่โทรศัพท์ในที่สุดการเยาะเย้ยก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่เศร้าหมองของเขาลูกเขยบ้านนอกกล้าดียังไงมาทำให้เขาอับอายในธนาคารก็แค่หาเรื่องตาย หมายเลขโทรศัพท์ของเจียงเฟิงมอบให้กับชางกวนฮุยโดยลิวควิ่งเฟงโดยเจตนาเขาใช้ชางกวนฮุยเพื่อโทรหาเจียงเฟิงมิฉะนั้นเจียงเฟิงอาจไม่มาที่การชุมนุมของเพื่อนร่วมชั้น นกสองตัวกับหินก้อนเดียวครั้งนี้ไม่เพียงแต่ขยะจะถูกทำลาย แต่ชางกวนฮุยจะยอมจำนนต่อฉันอย่างสมบูรณ์ดวงตาของลิวควิ่งเฟงเคร่งขรึมและน้ำเสียงของเขาเยือกเย็นและล้อเล่น เขาออกแบบแผนได้อย่างสมบูรณ์แบบเพื่อทำให้ขยะนั้นจบลงอย่างเลวร้ายตราบใดที่เจียงเฟิงมาในวันพรุ่งนี้เขาจะถูกทำลาย บทที่ 874 วันต่อมาที่ประตูมหาวิทยาลัยเซ็นทรัลเพลนเจียงเฟิงนั่งแท็กซี่ไปที่ประตูมหาวิทยาลัยและอยู่ในอาการงุนงงอยู่พักหนึ่ง3 ปีผ่านไปและตอนนี้เขากลับมาที่นี่ราวกับว่ามันเป็นทั้งชีวิต รถของเจียงเฟิงไม่ได้รับการซ่อมในตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ของจินชิเฮาและเขาก็ไม่ได้ขับแม้ว่าจินชิเฮา จะขอให้ Jiang Feng เลือกคันหนึ่งและขับก่อนแต่ Jiang Feng ก็ไม่คิดว่ามันจำเป็น ดังนั้นเขาจึงไม่อยากขับมัน Jiang Feng จ่ายเงินเปิดประตูและลงจากรถ เฮ้ดูนี่สินี่คนทำความสะอาดในชั้นเรียนของเราไม่ใช่เหรอฮ่าฮ่าฮ่าเขาไม่มีรถของตัวเองด้วยซ้ำเขามาโดยรถแท็กซี่หรือเปล่าที่ประตูโรงเรียนข้างๆหลิวชิงเฟิงชายสวมบ่อน้ำป้ายชื่อที่เป็นที่รู้จัก ชายหนุ่มในชุดสูทอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเยาะเย้ยทันทีที่ Jiang Feng ลงจากรถ ชายหนุ่มคนนั้นคือลี่ยุนเฉิงผู้ดูแลชั้นเรียนของพวกเขาในตอนนั้นและตอนนี้เขาทำงานเป็นผู้จัดการในเมืองแห่งความบันเทิงเมื่อเขาได้ยินว่าลิวควิงเฟงกลับมาเขาก็กอดต้นขาของลิวควิงเฟงทันที ฮ่าฮ่าฮ่าเขาเป็นขยะจริงๆฉันไม่ได้ยินหรือว่าเขากลายเป็นลูกเขยตามบ้าน ช่างเป็นสถานการณ์ที่น่าสังเวชดูเสื้อผ้าบนร่างกายของเขาดูเหมือนว่าจะมีมูลค่า300 หยวนทั้งหมดและหลิวชาวมีถุงเท้าคู่หนึ่งมันคุ้มค่า นักเรียนทุกคนที่อยู่รอบๆหลิวควิ่งเฟงอดไม่ได้ที่จะเยาะเย้ยในขณะนี้ สร้างกวนหุ้ยดูเร็วคนทำความสะอาดคนนั้นอยู่ที่นี่จริงๆฉันคิดว่าเขาจะไม่มางานเลี้ยงของเรามันไร้ประโยชน์จริงๆเขาตัวใหญ่และยุ่งเหยิงแบบนี้เขาเป็นตัวการที่แย่ที่สุดในชั้นเรียนของเราใช่ไหม ในบรรดาฝูงชนของสาวๆบางคนอดไม่ได้ที่จะเยาะเย้ย ผู้หญิงหลายคนมองไปที่ Jiang Feng ด้วยสายตาเหยียดหยาม Jiang Feng ที่นี่ อย่างไรก็ตามท่ามกลางฝูงชนชางกวนฮุยซึ่งสวมชุดสีเหลืองอ่อนที่มีรูปร่างเกือบสมบูรณ์แบบและใบหน้าที่ดูอ่อนเยาว์และขี้เล่นกลับไม่สนใจเสียงใดๆเมื่อเธอเห็น Jiang Feng ลงจากรถเธอก็วิ่งตรงไป เมื่อหลิวควิ่งเฟงเห็นว่าชางกวนฮุยเดินตรงไปหา Jiang Feng ใบหน้าเยาะเย้ยของเขาก็จมลงเมื่อเขามาถึงตอนนี้เขาไม่เห็นชางกวนฮุยออกมาทักทายเขาด้วยซ้ำผิวของหลิวควิ่งเฟงจมลงอย่างช่วยไม่ได้ นายน้อยหลิวขยะชิ้นนี้กำลังจะถูกทำลายตามคำแนะนำของคุณทุกอย่างถูกจัดการแล้วคุณไม่ต้องกังวลกับขยะแบบนั้นเขายังไม่มีคุณสมบัติ หลี่หยุนเฉิงตระหนักดีถึงบางสิ่ง แล้วพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาพร้อมรอยยิ้มที่ประจบสอพลอหลิวควิ่งเฟงขจัดความเศร้าหมองบนใบหน้าอย่างรวดเร็วจากนั้นเขาก็ก้าวไปข้างหน้าและพูดว่ายังเช้าอยู่ ไปที่เทียนฮาวเอนเตอร์เทนเมนต์ซิตี้เพื่อไปร้องคาราโอเกะกันฉันจะจ่ายสำหรับการบริโภคของทุกคนลิว ควิงเฟงจงกล้าหาญน้อยลงหลิวควิงเฟงกล่าวและทุกคนกอดไม่ได้ที่จะอุทานออกมา เทียนเฮาเอนเตอร์เทนเมนต์ซิตี้เป็นเมืองบันเทิงที่ฟุ่มเฟือยที่สุดในจงยวนซิตี้หากมีคนชอบพวกเขามากมายถ้าพวกเขาเข้าไปเล่นพวกเขาอาจจะทำรายได้หลายแสนต่อครั้ง หลิวควิงเฟงเปิดปากของเขาแล้วเริ่มจัดให้ทุกคนนั่งรถหลิวควิงเฟงขับรถมาเซเรสในบรรดาเพื่อนร่วมชั้นที่มางานปาร์ตี้ยังมี BMW Mercedes-Benz Audi A6 และสุดท้ายคือคาดิลแลกหลิวควิงเฟงจัดให้ทุกคนนั่งลงทีละคนแต่ Jiang Feng เป็นคนเดียวที่เหลือโดยไม่ได้จัดรถเต็มแล้ว Jiang Feng เรียกแท็กซี่ก็ได้ หลิวชิงเฟิงเลื่อนกระจกลงและมอง Jiang Feng อย่างเย้ยหยัน รถเต็มหรือเปล่าไม่ได้อย่างแน่นอน BMW ทางซ้ายและ Audi A6 ทางขวามีคนนั่งอยู่แค่สองคนเขาทำโดยเจตนา 555 เขาเคยนั่งแท็กซี่และตอนนี้เขาก็นั่งแท็กซี่ซึ่งก็เข้ากับสถานะของเขาด้วยแท็กซี่ แบบไหนขยะเท่าไหร่ต้องเก็บเพื่อชดเชยค่าโดยสารฮิฮิใช้จักรยานร่วมกันคนในรถหลายคันหยุดเยาะเย้ยกัน เมื่อเขาอยู่ในโรงเรียน Jiang Feng ตกเป็นเป้าของการเยาะเย้ยของทุกคนตอนนี้พวกเขาเห็นว่า Jiang Feng ไม่มีแม้แต่รถยนต์และเขายังคงสวมใส่สินค้าข้างถนนจำนวนมากพวกเขายิ่งดูถูกเหยียดหยามมากขึ้น หลังจากยุ่งเหยิงมา3 ปีเขายังอยู่ในสภาพที่น่าสังเวชนี้หรือไม่ Jiang Feng นั่งที่นี่ฉันนั่งที่นี่ได้ อย่างไรก็ตามในขณะนี้ชางกวนฮุยก็เปิดประตูรถและโบกมือให้ Jiang Feng กา หลิวควิงเฟงผู้ที่เพิ่งเย้ยหยัน Jiang Feng แข็งอีกครั้งและดวงตาที่เศร้าหมองและโกรธเคืองในดวงตาของเขาก็แข็งแกร่งยิ่งขึ้น Jiang Feng กำลังจะนั่งถัดจากชางกวนฮุย